โปรแกรม Spreadsheet ในการแทรกแผ่นงานนะครับ หรือว่าการแทรกคอลัมน์ หรือว่าแทรกแถวเนี่ย ทีละเยอะๆเนี่ยเราทำได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่น ผมจะแทรก คอลัมน์นะครับ ตรงระหว่างคอลัมน์ F คอลัมน์ G แบบนี้ปกติคือเราคลิกขวาแล้วเราเลือกแทรก ถ้าแทรกคอลัมน์เดียวก็ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าแทรกหลายคอลัมน์ล่ะ เดิมทีเราอาจจะคลุมแต่ละคอลัมน์แทรกสองคอลัมน์สามคอลัมน์สี่คอลัมน์แบบนี้นะฮะ ถ้าเกินห้าคอลัมน์ปุ๊บมันจะเป็นเรื่องยากแล้วนะครับ เพราะว่ามันสุดจอแล้วนะฮะ เราจะมองไม่เห็น ดับเบิลยู พี เอส เราจึงมีฟังก์ชันที่ช่วยให้สร้างคอลัมน์ทีละเยอะๆเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เพียงแค่เราคลิกขวาที่คอลัมน์ที่เราอยากจะแทรกเพิ่มนะครับ เลือกมาที่แทรกนะครับ จะเห็นว่ามีช่องเห็นไหมครับ ช่องใส่จำนวนที่เราจะแทรกคอลัมน์ ผมแทรกสักสิบคอลัมน์ ก็สามารถแทรกคอลัมน์ทีละเยอะๆได้เลยนะครับ เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะฮะ ในการแทรกแถวเช่นกันครับ เลือกมาที่แทรกแถว เราคลิกขวานะครับ เราเลือกแทรกแถวตรงนี้ได้เลย ผมแทรกสักยี่สิบแถวก็ได้นะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ขึ้นมาเลยยี่สิบแถว ไม่ต้องคลุมแล้วกดเลือกแทรกนะครับ ทำได้ง่ายขึ้น อีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะแทรกตัวด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าเป็นชีตต่างๆนะครับ ปกติเรากดบวกก็แทรกทีละอันนะฮะ ก็แทรกได้ปกติครับ แต่ถ้าเราจะแทรกแผ่นงานเยอะขึ้นเนี่ย เราคลิกขวาได้เลยนะครับ เราเลือกที่แทรกแผ่นงาน เรามีจำนวนให้ใส่ครับ แทรกได้สูงสุดแต่ละครั้งเนี่ยห้าสิบแผ่นงาน ผมใส่เป็นยี่สิบแล้วกันนะครับ กดตกลง นะฮะ ก็จะมีแผ่นงานเพิ่มเข้ามา อีกยี่สิบแผ่นงานนะครับ ทีนี้เวลามีแผ่นงานเยอะๆเนี่ย เวลาเราดูเนี่ยอาจจะดูไม่สะดวก เพราะเราต้อง คลิกตรงลูกศรเห็นไหมครับ ด้านซ้ายเนี่ย เพื่อที่จะไปแผ่นงานที่เราต้องการ ดับเบิลยู พี เอส เราจึง มีเขาเรียกว่าจุดสามจุดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้สลับแผ่นงานแบบง่ายๆมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ เราสลับแผ่นงานตรงนี้ได้เลย หรือถ้าจำชื่อแผ่นงานได้เราพิมพ์แค่ชื่อบางส่วนก็พอนะครับ เราก็สามารถที่จะ ไปยังแผ่นงานที่เราต้องการได้แบบเฉพาะเจาะจงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือการ แทรกแผ่นงานหรือว่าแทรกคอลัมน์แทรกแถวทีละเยอะๆนะครับทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โปรแกรม Spreadsheet ของ WPS Office มีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Flash Fill นะฮะ ที่ช่วยเขาเรียกว่าเติมข้อมูลหรือว่าเติมข้อความที่เราต้องการได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะ อ่า อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับ ผมอยากจะ พิมพ์คำว่าคุณนำหน้าทุกๆชื่อเลยนะครับ นะฮะจากชื่อตรงนี้นะครับ ปกติเราอาจจะต้อง พิมพ์ทุกๆช่องใช่ไหมฮะทุกๆช่องทุกๆช่อง พิมพ์คำว่าคุณไป มันก็จะเสียเวลาแล้วก็ช้านะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ผมพิมพ์คำว่าคุณในคอลัมน์ถัดไปตรงนี้ให้นะครับ พิมพ์คำว่าคุณนะฮะแล้วก็ Copy ชื่อจากด้านช่องคอลัมน์ซ้ายนะครับ มาวางไว้บนคอลัมน์ขวาที่ผมทำใหม่นะฮะ กด วางเข้าไปนะครับ เราไม่ต้องพิมพ์คำว่าคุณไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว Copy วางไม่จำเป็นนะฮะ เราเลือกที่เมนูคำสั่งที่เมนูข้อมูลนะครับ จากนั้นเลือกเมนูคำว่าเติมนะฮะ แล้วเลือก Flash Fill ตรงนี้ได้เลย บางคนสะดวกที่จะใช้ shortcut ก็กด Ctrl C ก็ได้นะครับ ผมกดเลือก Flash Fill นะฮะ จะเห็นว่าชื่อทางด้านซ้ายเนี่ยตามเข้ามา พร้อมกับคำว่าคุณที่เราเคยพิมพ์นะครับ เราไม่ต้องพิมพ์คำว่าคุณอีกแล้วนะครับ หรือนำไปประยุกต์ใช้กับ การเลือกที่จะ นำข้อมูลที่อยู่นะครับ บางทีเราอาจจะอยากได้เฉพาะจังหวัดแล้ว Copy ชื่อจังหวัดวางไว้ด้านขวาก็พอนะครับ อย่างเช่น ด้านขวาตรงนี้ผมต้องการแค่ชื่อนามสกุล นามสกุลตรงนี้ แยกออกมาจากชื่อนะครับ แยกออกมาเป็นอีกคอลัมน์หนึ่ง ผมก็ Copy นะครับ แล้วก็ วาง นามสกุลตรงนี้ออกมานะฮะ ทำเหมือนเดิมครับ เราเลือกที่ เมนูข้อมูลนะครับ จากนั้นเลือกเติม เราเลือกที่ Flash Fill นะฮะ จากนั้นนามสกุลก็จะแยกออกมาจากคอลัมน์ซ้ายนะครับ นี่คือการใช้ฟังก์ชัน Flash Fill ช่วยในการทำงานนะฮะ